ไปพูดชื่อพี่ ใครก็รู้จักนับหน้าถือตาพี่ทั้งนั้น ไปบอกเลยนะจ๊ะ พี่นี่ ในนามของ
ชื่ออะไรอ่ะ
อัครเดช เกิดก้องเกรียงไกรณวังกระใสน้ำเย็นฉ่ำชื้น นี่คือชื่อพี่จ้ะ
ที่รักทำไมชื่อยาวจังและนี่คือชื่อรวมนามสกุลหรือว่าแค่ชื่ออย่างเดียวอ่ะ
นี่คือชื่อของพี่เขารู้จักกันทั่วฟ้าเมืองไทยจ้ะ
ที่รักทำงานอุ้ยถ้าอย่างนั้นนะถ้าอย่างนั้นฉันจะได้ไปเป็นพวกคุณหญิงคุณนายในเมืองแน่ๆเลยใช่ไหมที่รักเขาอยากไปอ่ะพาเขาไป
ใช่ แน่นอนอยู่แล้วจ้ะ นอนดีกว่านะพี่ว่านะตอนเนี้ย มันมืดแล้ว
ที่รักเขายังไม่ง่วงเลยอ่ะที่รักง่วงเขายังไม่ง่วงเลยอ่ะ
ง่วงแล้วเนี่ย ง่วงเถอะลูกง่วงแล้วลูกบอกพี่เนี่ย
จริงเหรอ
จริงจ้า
ก็ได้ถ้าอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวเขาจะนอนนะ
นอนนะ เดี๋ยวพี่กล่อมพี่จะกล่อมให้นอนจะร้องเพลงหวานๆให้ฟัง
ก็ต้องเป็นอย่างนั้นเพราะว่าที่รักกล่อมฉันทุกวัน
ชื่อการตองพี่ชายชื่อไอ้หม้อฟันเหยิน
อย่าไปไหนไกลนะรู้ไหมที่รักก็ต้องเฝ้าจนกว่าเขาจะหลับไป
ใช่เลย
ไม่ไปไหน
จะต้องเป็นไอ้หม้อที่เขารู้จักแน่เป็นเพื่อนเขาที่สารยันกันไว้
เดี๋ยวก็นอนเอง
น้อง นอน นอนเถิดเถิดเจ้านอน
จะทำอย่างไรดีผิดสัญญากับเพื่อนซะแล้วโดยไม่รู้ตัว
นอนนอนนอนน้องนอนพี่จะกล่อมให้นอน
หาวิธีจะต้องทำให้พ้น
แสงดาวพราวพร้อยเคลื่อนแสงเดือนส่องเยือนตา สุริยนต์ยำสนธยา พาใจรัก หนักตัวไง รักเจ้า ไม่ยอดรักสุดจะหักให้รักหายรักเจ้าเท่าดวงใจ ขอลาไปแล้วน้องยา น้องนอนนอนให้หลับสบาย
อยากจะให้เมียหลับ
ที่ต้องไป ไม่นานเท่าไร จะกลับคืนมา
รู้ว่าพี่ชายชื่อไอ้หม้อฟันเหยินหัวโล้นใช่แน่ อยู่ไม่ได้แล้วไปดีกว่า
ยุงกัด อ้าว ที่รักวิ่งไปไหนมาเนี่ยฮะ
ไอ้ยุงตัวนี้มันน่าจะตบให้ตายมัน
ที่เราวิ่งไปไหนมาฮะ
ไหน มันอยู่ไหน
นี่ ยุงตัวนิดเดียวที่เรารู้ได้เลย
เป็นห่วงไง
เขาบอกว่าให้พี่เราเฝ้าเขาจนกว่าเขาจะหลับนี่ยุงกัดเขาเขาจะหลับได้ไงอ่ะ
นอนนะจ๊ะนอนนะจ๊ะนอนนะจ๊ะเดี๋ยวพี่จะดูแลอย่างใกล้ชิดเลยไม่ให้ยุงไม่ให้ไต่อะไรไม่ให้ตอมเลยนะจ๊ะ
อย่าไปไหนอีกนะรู้ไหมเนี่ย
จะไปซะหน่อยยุงมากัด นะฮะไปแล้วไปอยู่แล้ว
โอ้ยที่รัก นี่อะไรเนี่ย ไปเข้าห้องน้ำได้ไงเนี่ยฮะที่รัก ที่รัก เอ๊ะที่รัก ที่รัก อ๋อ ทำท่าทางลูกลี้ลุกลนเมื่อกี้ที่แกทำฉันท้องแล้วแกจะทิ้งไปไหนเหรอนี่มานี่เลยนะ
รู้ว่าหนีไปแน่ๆต้องตามกลับมา คู่นี้ก็ท้อง